เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกม eFootball สองพันยี่สิบหก ครับ ตอนนี้สามารถเข้าเกมกันได้แล้วนะ ไปโหลดเกมอัปเดตให้เรียบร้อย เข้าเกมครับก็จะมีให้ดาวน์โหลดอัปเดตนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาดูในเกมไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสียงพากย์ครับ เป็นเสียงสเปนเม็กซิกันนะครับของผม ต่อไปก็จะมีให้ดาวน์โหลดสนามนะครับ นี่ใครอยากมีสนามหลาย ๆ สนามก็ดาวน์โหลดอันนี้ไว้ด้วย มาดูในเกมกันดีกว่าครับว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง เข้าเกมมาปุ๊บก็จะมีlogin bonus เหมือนเดิมนะฮะที่มาใหม่เลยก็จะมี Start Up Campaign นะครับ login เข้าไปทำภารกิจทุกวันนะครับก็จะได้ ห้าสิบ coin ทุกวันที่ ห้าสิบสอง แล้วก็ สิบเก้า นะครับ นี่ใครอยากได้ coin เอาไว้เปิดแพ็คนะครับ ก็เข้ามารับรางวัลกันได้ในทุกๆวันนะครับ โจเซ่มูนินโญ่ครับ อันนี้เป็นโค้ชแบบใหม่นะที่จะมี link up play ด้วยนะครับ ก็คืออะไรไม่รู้ link up play เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็แพ็คทองครับ ตอนนี้มีแพ็คทองมาให้เราเปิดกันด้วยนะครับ มีอยู่ สาม แพ็คแถมนักเตะแถมโค้ชมาด้วยนะครับ อันแรกสุดครับ ร้อยห้าสิบ ได้โค้ชโจเซ่มูนินโญ่นะครับ มาพร้อมกับ feature ตีซอนด้วยนะครับ แล้วก็เมฟิสเดอร์ปายนะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับสำหรับโจเซ่มูนินโญ่เป็น quick counter กับ long ball long ball แปดสิบ นะฮะ นี่ physical attack บวก stamina หนึ่ง แล้วก็ link up play นะ นี่ก็จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการใช้งานนะครับ นี่ใครอยากรู้อะไรนี่ก็มาดูในนี้ได้เลยครับสำหรับโค้ชโจเซ่มูนินโญ่คืออะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องขอไปศึกษาก่อนนะตรงนี้ แต่มันบอกว่า player style creative playmaker position เอ เอ็ม เอฟ ก็ key man เนี่ยเป็น hole player ตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เดี๋ยวนี้ขอไปลองศึกษาดูก่อนว่าคืออะไร แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับโจเซ่มูนินโญ่นะครับ แพ็คต่อมา ห้าสิบ coin ครับ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ได้ตำนานแบ็กซ้ายแมนยูครับมิคาเอล บอกเลยว่าแพ็คนี้ถูกใจสายฟรีนะครับ เติมนิดเดียวครับ ได้ตำนานแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูค่าพลังตัวนี้นะ คิดว่าน่าจะดีอยู่นะ ส่วนสูง ร้อยแปดสิบสามถนัดเท้าซ้าย Attacking Full Back ครับ ค่าพลังก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเราไปอัพตันแล้วเรามาใช้กันดู นี่สกิลก็จัดเต็ม ที่สำคัญมี Edge Crossing ด้วยครับ นี่สุดยอด คุ้มนะแพ็คนี้ผมว่าคุ้มอ่ะ ต้องจัดอ่ะแพ็คเนี้ย ไปกันต่อครับโปรทองอันต่อไปนะครับ นี่ครับ ร้อย coin ได้ตำนานแมนยูรุดฟานิสเตอร์ลอยมาแล้วครับ นาธานอาเก้โอ้โห feature นะ นักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาด้วย นี่รุดฟานิสเตอร์ลอยก็ Fox in the Box นะทุกคน นี่ผมว่าคุ้มนะ ใครไม่มีต้องไปจัดแล้วล่ะ ถูกใจสายฟรีสายแบบไม่ค่อยเติมนะ ผมว่าจัดได้เลยนะ อันเนี้ยได้ตำนานฟรีได้ coin ด้วยครับ ไปดูโซนอื่นต่อนะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันบ้างครับ เข้าไปดูหน่อย เดี๋ยวลองเข้าไปที่ Extra สิ มีอะไรใหม่ไหม เข้าไปดูตรงที่มันเป็นโลโก้หน่อย อ้าว มีเพิ่มมานะ อะไรอะ Favorite อ๋อ ใส่การ์ดนักเตะที่ชอบนะ อ่ะ ผมใส่โด้ไปแล้วกัน นี่มันก็จะโชว์ว่า เฮ้ย เราชอบตัวไหนอะไรอย่างงี้ เฮ้ย เท่เท่อันนี้ แจ่ม โอเค ไปต่อ ไหนลองไปดูใน game setting หน่อยครับ ปรับกราฟิกผมตั้ง high หมดเลยนะ อยากเห็นว่าภาพสวยที่สุดของเกมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ปรับภาษาได้นะ เป็นภาษาไทยก็ได้นี่ไง ภาษาไทยอยู่ล่างสุด ใครอยากตั้งภาษาไทยครับ เข้าไปตั้งกันได้เลยครับ ภาษาไทย โอ้แต่ผมว่าผมชินภาษาอังกฤษมากกว่านะตอนนี้ <laughs> เฮ้ยแต่ภาษาก็โอเคนะ ฟอนต์ก็ใช้ได้ครับ แต่เราจะงงหรือเปล่าไง แบบบางทีมันแปลมาแล้วเรางงอ่ะ อันไหนลองดูหน่อย ข้อมูลผู้ใช้งานตั้งค่าเกม หน้าหลักร้านค้า Academy เพิ่มเติม เอ้ยก็โอเค ข้อแนะนำเป้าหมายเรียงแถวอะไรวะ <laughs> อ๋อ link up link up อันนี้แคมเปญ start up ครับ ก็คือมาเล่นแคมเปญใช่ป่ะ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลย นี่ลองดูครับ เล่นแมตช์เพื่อเดินหน้าหนึ่งช่อง ศิลปะการเชียร์ในสนาม สามสิบ ปี Anniversary นี่ตัวแรกครับเป็นดาโล ตัวที่สอง ใครวะ มองไม่ทันเมื่อกี้ อ๋ออันนี้มันจะเป็นอ่าของที่ตกแต่งในสนามได้ คือภาคเนี้ยเขาจะเน้นเรื่องการตกแต่งของในสนามนะ เราสามารถอวดสนามเราได้ นี่ สมมุติว่าเราทำภารกิจ อันนี้ก็คือเล่นเกมไปทุกๆนัดใช่ปะเล่นหนึ่งนัดสองนัดสามนัด มันก็จะแจกของรางวัลไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันก็จะมีของที่เอาไว้ตกแต่งสนามด้วย ในซีซั่นนี้ก็เน้นเป็นเรื่องการตกแต่งสนามให้สวยงามนะ เอาไว้อวดได้ เฮ้ยก็เท่นะ นี่ก็มีของรางวัลตามนี้เลยครับ เล่นครบก็ได้นะ แต่นี้มันจะต้องรอปลดล็อกวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด เก้าโมงเช้าก็คือเป็นภารกิจประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับ อืม ลองดู ไหนไปดูที่ list นักเตะพิเศษกันหน่อย นี่แพ็คเมสซี่เหรอ Welcome to eFootball อ๋อเป็นแพ็คต้อนรับครับ ต้อนรับการกลับมาของ eFootball นะ สองพันยี่สิบหก นะครับ มีให้สุ่ม สิบ ครั้งนะเมสซี่ร่างอะไรอะร่างไฟฟ้าเหรอ นี่การ์ดอย่างเท่ เอาว่ะ แล้วก็มี Summer Transfer นี่ Summer Transfer ก็มาแล้วเป็นตัว feature ต่อไปครับเป็นแพ็ค eFootball League เหรอ เปิดฟรีหนึ่งใบ ข้างในมีใครบ้างอะอ่ะมีอิสโก้ตัวเดียวก็คือแจกนั่นเองนะ แจกอิสโก้ครับ มี Visionary Pass ด้วย สวย ถูกใจสายฟรีแหละแบบนี้ อันนี้เป็นอะไร Partner Club เหรอ บาเรล่า อ่า มีตัว feature มาให้เปิดด้วยนะครับ โอ้แต่ว่างงกับภาษาไทยอ่ะการรับรู้ในการรับ การคว้าบอลการรับรู้ของโก การตอบสนองของโกระยะเอื้อมถึง พลังงานการใช้เท้าข้างไม่ถนัดเอออันนี้โอเคเรตติ้งโดยรวมการใช้งานรับรู้การรับรู้ในการเล่นเกมบุก กูจะรับรู้ยังไง กัปตันทีม ลูกยกวิถีต่ำโอ้โหอย่างเท่ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปต่อไปต่อ มีอะไรอีกบ้าง แพ็คเร็วๆเมสซี่มาแล้วครับนี่ใครอยากจัดฮะตำนานเมสซี่ครับมากับ หนึ่งพันแปดร้อย eFootball Coin นะฮะ ไหนดูซิเมสซี่ มีแจกอะไรบ้างเมสซี่ตำนานหนึ่งใบมีซาร่ามีอะไรพวกนี้ฟีเจอร์อีกนิดหน่อย แล้วก็มีรูปไอคอนครับของเมสซี่นะแล้วก็พื้นหลัง พื้นหลังในสนามพวกในสนามของตกแต่งสนามนะครับเพียบเลยนะก็ไปจัดกันได้ครับนี่เข้าไปดูตัวอย่างได้นะถ้าเราซื้อไปจะเป็นประมาณนี้ มีป้ายเมสซี่ อันนี้เป็นอะไร อ๋อเป็นรูปเมสซี่จุ๊บรองเท้าอยู่ข้างสนาม เออสวยว่าเอาไว้ตกแต่งสนามได้ครับสำหรับอันนี้นะ ไปกันต่อแพ็คต่อไปครับลามินยาเมาตำนาน หนึ่งพันแปดร้อย eFootball Coin ครับใครสนใจก็มาจัดได้เลยครับผมว่าการ์ดสวยนะ ดูดิการ์ดสวยครับ นี่เป็น รูปแบบการ์ดมหากาพย์ครับนี่เป็นไง <laughs> มหาการมะเออมหาการนะครับตอจุฬา มหาการ นี่ก็คือตำนานนั่นแหละง่ายๆดูภาษาไทยแล้วงงนะ โอเคอ่ะไปครับดูกันต่อ มียามาลนะครับแล้วก็มีเหมือนเมสซี่เลยมีของตกแต่งสนามโค้ดแพ็คอื่นอันนึงอันนี้ก็เหมือนเดิมอันเก่า ผมงงแล้วอ่ะผมว่าผมไปเปลี่ยนภาษาก่อนดีกว่า ดูภาษาไทยแล้วงงอ่ะศิลปะการเชียร์ในสนามนี่เป็นไงแปลไทย เปลี่ยนกลับก่อนเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมดีกว่า ดูภาษาไทยแล้วงงจัดเลยอ่ะเปลี่ยนกลับแป๊บนึง เรียบร้อยอ่ะไปครับ มีอะไรอัปเดตอีกบ้างไหนดูซิในเกม ไหนดูซิมีอะไรอัปเดตอีกบ้าง สามสิบปี Anniversary เมสซี่ยามาอ๋อก็จะเป็น ของตกแต่งสนามครับนี่หนึ่งร้อยทอง ก็จะได้เมสซี่ยามาสามสิบปีครับ อีกหนึ่งร้อยทองอันนี้มันน่าจะเป็นแผ่นข้างสนามอะ ตรงหลังตรงหลังโกอะเออข้างๆโกอะ อันนี้เป็นอะไร soccer ball balloon เป็นลูกโป่งอะลูกโป่งบอล อันนี้เป็นเนี่ยของตกแต่งสนามหมดเลยครับ เออน่ารักว่ะผมว่าอนาคตมันทำอะไรได้เยอะนะพวกของตกแต่งสนามเนี่ย สมมุติว่าอนาคตเนี่ย เรา อยากได้ รูปตัวเองเนี่ยเข้าไปตั้งอยู่ในสนามเนี่ยทำได้ไหม เอาเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยทำได้ไหมสมมติอนาคตผมทำเป็นอวตารตัวเองเข้าไปเป็นรูปปั้น อยู่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะเท่นะ อันนี้เป็นพลุเป็นพลุเออมีพลุมีหลายแบบนะ ก็ไปเลือกซื้อกันได้ มีเสื้อ collab กับ คิด ซันตานุอ๋อเออไม่รู้จักอะแต่ว่าลายก็สวยดี ซื้อเก็บไปได้ครับเสื้อ อันนี้เป็น profile banner สามสิบ ปี Anniversary Back ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น มาในรูปแบบอะไรนะ เป็น profile banner ทุกคน เดี๋ยวต้องลองซื้อไปลองใช้ดูครับ อืมอืมอืมยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องขอลองใช้ดูก่อน มาเดี๋ยวเราไปลองเล่นโหมด training กันหน่อยดีกว่า นี่โอ้โห สวยว่ะ เฮ้ย ภาพสวยว่ะ ดูแสงดูเงาของแสงแดดดิ สวยจัด โอ้ แล้วดู กราฟิกผมว่าเฮ้ยดีขึ้นนะ แล้วก็ดูภาพแบบ smooth ขึ้น ดูภาพกับกราฟิกละเอียดขึ้นอ่ะ เออ มี fake ส่งอะนะ fake ส่งเนี่ย fake ส่งอยู่ ไปแค่ fake ส่ง แต่ว่า fake ส่งอ่ะมันต้องกดแบบ ผมว่ากดหลอดม่วงอ่ะ fake ส่งง่ายกว่า นี่ย้อนไปย้อนมาครับ นี่ fake shot แล้วยิงหลอดม่วงครับชนเสา เนี่ยผมว่าบรรยากาศในเกมสนามอะไรเงี้ยมันสวยขึ้นเยอะเลยนะ อยากให้มีกลางวันเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจตอนนี้กลางวันมาหรือยัง แต่ในโหมด training อ่ะผมชอบมากเลยสนามกลางวันเนี่ย เล่นแล้วมันแบบได้อรรถรสอ่ะ เห็นขอบสนาม เห็นเงาสนามอะไรอย่างเงี้ย สวยดี อันนี้ก็อัปเดตมาใหม่ครับ รูปแบบการยิงฟรีคิกแบบใหม่ เราต้องเลือกทิศทางด้านซ้ายมือก่อน แล้วค่อย ยิงนะครับ นี่มันก็จะมีเกจเห็นบ้าหลอดการยิงนะครับ ความแรงอะไรอย่างเงี้ย ยิงฟ้าบสวบเข้าให้ โอ้โห สวยจัด เนี่ยรูปแบบการยิงแบบใหม่ครับฟรีคิก ด้านซ้ายครับจะบังคับทิศทางครับ ความสูงของบอลอะไรอย่างเงี้ย ส่วนปัดนิ้วขวาเนี่ยเราจะใช้เป็นการควบคุมความแรงแล้วก็ทิศทางให้มันโค้งให้มันไซส์อะไรอย่างเงี้ยครับ เตะมุมก็เหมือนกันเปลี่ยนแบบใหม่เหมือนกันครับเตะมุม ต้องเลือกทิศทางก่อนแล้วก็ค่อย กำหนดความแรงในการจ่ายบอลในการเปิดบอลนะครับ ก็คล้ายๆกับฟรีคิกเลยครับสำหรับเตะมุมนะ เหมือนกันเลยรูปแบบนะครับ ก็ เนี่ยเลือกทิศทางก่อน ความสูงต่ำของลูกบอลนะครับ จะให้มันโด่งจะให้มันแบบเลียดๆหรือยังไงก็ต้องเลือกจากด้านซ้ายก่อน ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นการเลือกความแรงนะครับเนี่ยเกจจะเห็นหลอดเกจความแรงของการเตะอยู่ เนี่ยเบคแฮมเปิดมาอันนี้เปิดเลียดนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเบคแฮมเปิดลูกนี้บ้างครับกำหนด ทิศทางก่อนนี่ทิศทางแล้วก็ความแรงครับ เปิดโค้งๆโหม่งไม่ได้เอโต้โหโหม่งยาก ผมว่าต้องไปฝึกก่อนอะลูกเปิดโหม่งเนี่ย ลูกเตะมุมลูก set piece อะไรเงี้ยต้องไปฝึกกันเยอะๆเลยครับเพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่หมด ไม่มีสูตรเปิดมุมแล้วตอนนี้เดี๋ยวขอหาใหม่ก่อนนะครับถ้าหามาได้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเตะมุมโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอตัวไปลองเล่นก่อนนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันใหม่นะครับใน ช่องทางของ Mutis Channel นะครับก็ฝากด้วยนะคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับและเจอกัน
คอยเปิดแพ็คไม่เกลือต้องแมงปอช็อปลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์